ยายว่าคุณยาย เย็น
กินอะไรคะ
Welcome drink ค่ะ
Welcome drink ของที่นี่เป็นอะไรลูก
เป็นน้ำมะพร้าวค่ะ
มะพร้าวมาเป็นลูกเลยเนาะ ใช่ไหมไหน อร่อยไหมรสชาติเป็นไงไหน พี่ข้าวลอง ดื่มให้ดูหน่อยสิ แคะด้วยใช่ไหมคะกินมะพร้าวเนื้อมะพร้าวใช่ไหม อร่อยไหม
ชอบกินเนื้อ
กินน้ำมันด้วย
เออน้ำอร่อยมาก
ไม่ชอบน้ำ
มีประโยชน์นะคะทำให้ผิวพรรณดีนะคะบอกให้
เอาปะ
ไปไหมเนี่ยพอพอพอแล้ว